สวัสดีครับ อยู่กับเก่งเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเก่งแอร์กล้องวงจรปิดนะครับวันนี้ก็มาแนะนำนะครับกล้อง IP นะครับกล้อง IP กล้อง IP หรือกล้อง robot นะครับค่าย hiview นะครับตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่ค่อนข้างสวยน่ารักนะครับตัว น่าใช้งานนะครับ อันนี้ไม่มีสายแลนไปนะครับ สามารถเอากล้องจับเข้ากับ Wi-Fi ที่บ้านได้เลย ไม่ยุ่งยากนะครับ ผมให้วิธีไปค่อนข้างง่ายนะครับ ก็อันดับแรกเลยเราต้อง add กล้องนะครับเข้ากับ Wi-Fi ที่บ้าน อันนี้สอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆไปพร้อมกันเลยแล้วกัน อันนี้ก็โหลดแอปมานะครับ ชื่อแอป6 IP 6 S Lite นะครับ P6 S Lite โหลดมาก็ทำการสมัคร register เลยก็ว่าไปนะครับ หรือว่าก็กดภายในประเทศเข้าไปได้เลย พอเข้ามาที่แอปก็มากดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยววิธีก็จะส่งไปในกระดาษคู่มือไปอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ add มันนะครับ add กล้องเนี่ยให้จับกับ มือถือก่อนนะครับ โดยที่ใส่ password สำหรับ iPhone เนี่ยไม่ต้องใส่ password นะครับ add ได้เลย แล้วก็ส่วน Android ก็ใส่ password นะครับ 0 1 2 3 4 5 6 7 นะครับไป ให้กล้องเนี่ยรู้จักกับ Wi-Fi เพื่อ add กันได้ก่อน พอมันได้เสร็จแล้วนะก็เข้าไปตั้งค่านะครับเปลี่ยนจาก เปลี่ยน Wi-Fi ของกล้องเนี่ยให้จับกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ โดยใส่ password ที่บ้านแล้วกด save อีกทีนึงทีเนี้ยกล้องมันก็จะจับผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแล้ว ก็ไม่ต้องผ่านที่มือถือนะครับ สิ่งสำคัญสาระสำคัญวันนี้เลย ผมต้องการ add กล้องตัวนี้ให้เข้ากับเครื่องบันทึกDVR ทั่วๆไปในระบบกล้องธรรมดา 4 ตัว 8 ตัว แล้ว 66 ตัวเนี่ย แล้วก็มันเป็นพวกไฮบริดคือพวก 4 แล้วบวก 1 บวก 2 อะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็จับคู่กับ hiview แล้วกัน เพราะวันก่อนผมมาจับคู่กับค่าย Hikvision แล้วโอเคนะ มันโอเค มันโอเค มันค่อนข้างง่ายอ่ะมาดูกันวิธี add นะครับ มาดูกัน เนี่ยตั้ง จอจนจอหน้าจอขอบกันแบบนี้กันนะครับ ก็วิธีง่ายๆเนี่ยถ้าเราเป็นกล้องธรรมดาถึงตัวก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับ ทุกครั้งที่ออกมาต้องใส่ password ใหม่เสมอนะครับ password standard เครื่องบันทึกรุ่นนี้นะครับ 985040816นะครับขีด V1 เนี่ยมันจะเป็น แอดมินนะครับ password คือ1ถึง6 1 2 3 4 5 6 standard โรงงานนะครับ ทุกครั้งที่ใส่ไปเนี่ยมันจะให้ตั้งค่าใหม่เสมอ อันนี้คือมันบอกให้เราตั้งค่าใหม่นะครับเราคงไม่ตั้งนะยังไม่ตั้ง ก็ยืดมาก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้มันจะมีแค่ 4 ตัวเนาะ แต่อันนี้คือพิเศษคือรุ่นนี้มันเป็นไฮบริดก็คือสามารถบวกได้ 1 กล้อง IP ไปที่ตั้งค่านะครับของเมนูอยู่ด้านล่างสุดนะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอของเรื่องอื่นๆนะครับ ไปที่เพิ่มกล้อง จริงๆเนี่ยถ้ากล้องมันอยู่วงพอเราจับได้แล้วนะครับ มันอยู่วงเดียวกัน มันจะขึ้นเลข IP มาให้เราเลยนะครับ กล้องก็คือมี 1 เลข IP ก็เหมือนพวกมือถือนะ มือถือก็มี 1 เลข IP เหมือนกัน แต่เราไม่ได้เห็นมันเท่านั้นเอง แต่อันเนี้ยมันเป็นการค้นเหมือนคอมพิวเตอร์มันจะเห็นเลขทันทีนะครับ ก็ติ๊กถูกนะครับ1ทีแล้วก็กดเพิ่มกล้องเข้าไป อาจจะเห็นได้ว่ามันไม่มานะ เพราะว่าอันนี้เรามีแค่ 4 จอนะครับ เดี๋ยวผมต้องขยับจอเพิ่มขึ้น อันนี้มันเป็น 5 จอมาแล้ว 1 2 3 4 ในระบบธรรมดา แล้วก็ตัวที่ 5 คือ นี่ กล้อง IP ของเรา จะเห็นได้ว่าภาพมันจะค่อนข้างใสกว่ากล้องระบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมลองเดิน กล้องตัวนี้มันเป็นระบบ AI แล้ว คือถ้าเราเดินไปทางไหนก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะพยายามใส่กรอบสี่เหลี่ยมแล้วเดินตามหาเราอาจจะผมเดินออกไปข้างๆนะครับ พอแอบมาข้างๆเห็นไหมครับ มันก็ยังตามหาเรานะครับ ตามหาเราแล้วก็ พยายาม move นะครับmove แล้วก็โฟกัสที่ right focus จะเป็นหน้าซะส่วนใหญ่เป็นหน้ากับ body ตัวนะครับ อันนี้คือระบบ AI ที่มันมีติดกับมาตัวกล้องเลยทีเดียวไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่ม อ่ะนะครับ แต่ถ้ามัน move ไปทางไหนก็แล้วแต่นะครับ พอมัน move เสร็จแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันจะกลับมาตรงที่เราเคยตั้งไว้นะครับ ก็จะอยู่ตรงกลางอย่างนี้อ่ะนะครับเราเคยตั้งไว้อย่างเงี้ยมันก็จะบักมาเอง auto และภาพนี้นะครับ ก็จะถูกบันทึกอยู่ในฮาร์ดดิสก์ตลอดเวลานะครับ ก็นี่คือข้อดี ของกล้อง IP ตัวนี้เลยนะครับ ราคาเบามากสำหรับช่างนะ ผมบอกเลยทำกำไรได้นี่ตัวขายเลยผมว่า แล้วมันเข้าได้กับ หลายๆ NVR เลยนะครับ ผมบอกได้เลย อ่ะ มาดูกันเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของแอปพลิเคชันมันก็เข้าไปแอปของมันก็สามารถ move ด้วยตัวแอปเองของตัวเองได้นะครับ แต่เราไม่สามารถสั่ง PTZ ได้จากระบบนี้นะ ก็นี่อีกหนึ่งตัวอ่ะมาดูวิธีการ add ง่ายๆของสับเครื่องนะครับ ไปที่เมนูหลักเหมือนเดิมนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เครื่องบันทึกอาจจะมีอินเทอร์เน็ตได้ก็ต่อเมื่อท่านขอเลข IP อัตโนมัติมาจากเราเตอร์ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงมันมานะครับ ดึงมันมามันก็จะได้เลข IP นะครับ แล้วก็ไปที่เปิด NAS ก็คือเปิดระบบ สแกน QR code นะครับ ก็โหลดมา ติ๊กเปิดถูกตรงนี้หนึ่งทีนะนำไปใช้นะครับ มันจะได้ QR code มาอ่ะมาดูกันสำหรับแอปพลิเคชันรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่ข้างกล่องอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะบอกว่าเป็น Superlight Plus นะครับ อยู่ที่ข้างกล่อง ตรงไหนนะอ่ะอยู่ตรงนี้นะครับ โหลดได้ทั้ง Android และ iOS เลยนะครับ ก็เป็นแอป Superlight Plus พอโหลดแอปขึ้นมาก็ สมัครก็ได้ไม่สมัครก็ได้นะ ไม่จำเป็นนะครับ ก็เพราะอาจจะมีแค่เครื่องเดียวก็ไม่ต้อง register มันก็ได้นะครับ ก็เปิดแอปขึ้นมา Superlight Plus เปิดขึ้นมาก็มันจะเป็นหน้าแรกก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างให้ทำอะไรบ้างนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็มาที่หน้า Silverlight นะครับ ก็กดบวกข้างบนนะครับ พอกดบวกไปก็จะมันจะมีให้กดช่องสี่เหลี่ยมเพื่อสแกน QR code ตัวนี้แหละนะครับอลองกดดู ลองกดดูเลยนะครับ ปั๊บก็ให้ จะได้มาชื่อ device name ก็จะเป็น device name 1 2 3 นะครับ อันนี้แก้ได้เลยครับ เป็นอะไรก็ได้ที่ท่านอยากให้มันเป็นนะครับ อย่างเช่นเก่งแอร์ผมลองใส่เก่งแอร์ดู นะครับ ผู้ใช้งานก็จะเป็น password admin นะครับ ส่วน password ก็เราก็ใส่ standard โรงงานเมื่อกี้ก่อน 1 2 3 4 5 6 นะครับ แล้วกด save หนึ่งทีนะครับ save อยู่ด้านล่าง กด save นะครับ เดี๋ยวรอมัน Account ได้คือมันเชื่อมต่อถึงการมือถือถึงอินเทอร์เน็ตนะเครื่องบันทึกเราถึงอินเทอร์เน็ตแล้วก็รอมือถือถึงอินเทอร์เน็ต ถ้ามันเชื่อมต่อกันได้ก็จะ ดูออนไลน์ได้เดี๋ยวลองสักนิดนึงนะ ประมาณนี้นะครับ ไม่ยุ่งยากสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะ ผมดูอีกทีนะ1 2 3 4 5 6โอเครอมันเช็คนิดนึงนะครับ Login information error เดี๋ยวเราสู้นะครับ แสดงว่าผมใส่อะไรผิดหรือเปล่าเดี๋ยวผมแก้มันใหม่นะครับ1ถึง6นะครับ1 2 3 4 5 6กด save นะครับโอเค คือถ้าเราใส่ password ไม่ถูกนะครับ จะขึ้นอย่างเมื่อกี้ login information error นะครับ คือ password ท่านไม่ตรงอ่ะตรงแล้วพอตรงก็จะเป็นสีเขียวขึ้นในมือถือนะครับก็กด play ได้เลย รูปสามเหลี่ยมตรงนี้คือ play ก็คือโชว์หน้าจอวันนี้ เครื่องบันทึกอัดหน้าจอยังไงก็แล้วแต่บนมือถือก็จะอัดหน้าจอแบบนั้น นะครับนี่ประมาณนี้นะครับหมุนหน้าจอก็จะเป็นแบบนี้อ่ะอันนี้กล้องมาเห็นปะมีคนขยับมันจะพยายาม ขยับไปหาคนนะครับ นะฮะใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราปัดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาคือการเปลี่ยนกล้องนะครับ หรือว่า มาดูกล้องอื่นๆนะครับเช่นกล้องสี ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ ก็เครื่องบันทึกแสดงยังไงก็แล้วแต่บนมือถือก็แสดงอย่างนั้นนะครับ กด playback บนมือถือได้นะครับ เลือกได้สูงสุด4 channel นะครับ แล้วก็ เนี่ยคือข้อดีนะครับสำหรับ กล้อง robot ตัวนี้นะครับhiview ตัวนี้ราคาย่อมเยาวมาก สามารถเอาไปลงเครื่องบันทึกได้ นอกจากท่านอาจจะไม่สะดวกใส่ SD card แล้วครับ เป็นจุดหนึ่งจุดขายผมเลย ในบ้านติดรอบบ้าน 4 ตัวนะครับ ในบ้านอีกตัวนึงเป็น robot ตัวนี้เลยจบนะครับ ด้วยราคาที่ย่อมเยาวลูกค้า happy นะครับ มีระบบฟังก์ชัน ฟังเสียงก็ได้ด้วยนะครับ อันนี้ดีมากเลยฟังเสียงก็ได้นะครับ อ่ะฝากไว้อีกตัวหนึ่งนะครับ ยังไงก็รบกวนสอบถามทักไลน์แชทเข้ามาได้เลยนะครับ ว่าราคาส่งเท่าไหร่ยังไง ขอบพระคุณมากนะครับที่สนับสนุนเก่งแอร์นะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ